มาเบิ่งหม่องเลี้ยงปลาอีกหม่องหนึ่งนี่ เฮ็ดเป็นคลองเอาหลอดไปพุ่นละครับ สุดพุ่นละสุดตาพุ่นละครับนี่ ตักเทิงพี่ก็เป็น ต้นไม้เนาะครับที่ปลูกไว้ ครับ ทั้งซ้ายทั้งขวาครับ ที่ปลูกไว้ที่เห็นกันมา หลายๆคลิป วันนี้แหละครับ ฝั่งซ้ายฝั่งขวา ก็เป็นต้นไม้ที่เขาปลูกไว้ แต่เศร้าห่ม ยัง วันนี้ยัง ทั้งที่ตกน้ำ โอ้อีกากะไหล ว่าปลามันนี้เอาขึ้นกินแล้วพี่น้อง เพราะมันตื้นมันแคบเอาไง มันตื้นอยู่หม้องนี้น้ำเคียงแอวครับนี่เคียงแอว หรืออาจจะบ่ถึงอาจจะแค่งามขาเฮามันเอาเลยเอา เอาแห มาดึงมาสอนเอาผ้าดางน้อยๆมาสอด ก็จะกินปลาตะเพียนปลานิล ปลาดุกปลาคอแหน่จักหน้อย โตบ่ใหญ่ดอกครับปีนี้ น้ำบ่รวด ปีนี้มาแล้งครับ ถ้าฝนดีจังทุกปีหม่องผมย่างอยู่นี่มีแต่น้ำแน่นี่ แถวนี้มีแต่น้ำน้ำบ่ทันแห้ง ปีใดฝนดีน้ำแถวนี้บ่ทันแห้งครับนี่ ปีนี้น้ำแห้ง ฝนบ่ดีย่างได้สบาย ฝนละครับ ฝน มื้อนี้ลมก็แสนสิดี ตัวจริงเสียงจริงไม่ได้ดึงภาพใครมาแล้วครับ ย่างกลับขึ้นหรอกฮ้อนแดดระบาดนี้ แดดส่องหน้าผาก ร่มรื่นครับ สบาย